เคเดน ริชาร์ดคือนักเรียนวัยมัธยมปลายที่มีชีวิตค่อนข้างพิสดาร เคสของเขาน่าจะเกิดหนึ่งในแสนคนเลยก็ว่าได้ เขาถูกคาดโทษจากโรงเรียน ถูกไล่ออกจากชมรมAmericanfootball เนื่องจากไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ กระโดดเข้าไปทำร้ายนักกีฬาฝ่ายตรงข้าม อยู่ในอาการโคม่า และซ้ำร้ายยังถูกแฟนที่เคยคบกันมานาน แจ้งจับในข้อหาทำร้ายร่างกายเธอในขณะมีเซ็กส์ แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาบาดซบไปมากกว่านั้นก็คือ เขาถูกแจ้งจับในข้อหาฆาตกรรมพ่อแม่ของตัวเอง สภาพศพของพวกเขาร่างกายถูกแยกชิ้นส่วน กระจัดกระจายไปทั่ว เละแทบจำสภาพเดิมไม่ได้ เขากลายเป็นผู้ต้องหาในอีกคดีหนึ่ง ที่ชำแหละร่างสองหนุ่มบิ๊กไบค์ที่ปั๊มน้ำมัน เมื่อฟังจากข้อมูลตรงนี้ เคเดนค่อนข้างมีพฤติกรรมที่สุดโต่งมากๆ ถือว่าเข้าขั้นโรคจิตเป็นพวกหัวรุนแรง จากพฤติกรรมของเขาข่าวแพร่สะพัดไปทั่ว ออกทุกสำนักข่าวทุกช่องทาง เพื่อตามจับฆาตกรรายนี้ให้ได้ เคเดนจึงต้องหลบหนีแล้วเดินทางไปเรื่อยๆไร้จุดหมาย นอกจากความเครียดสะสมกับพฤติกรรมของตนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ เขายังจิตตกกับพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่สามารถควบคุมมันได้ สำหรับเคเดนแล้วพฤติกรรมที่เขาพยายามซ่อนเร้นไว้ มันเหมือนกับคำสาปร้ายที่กัดกินก้นบึ้งของจิตใจและวิญญาณให้สูญหายไป เคเดนเดินทางไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่น จนเขาได้เข้าไปที่บาร์เหล้าแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาได้พบกับชายวัยกลางคนที่ร่างกายพิการ วายโจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เครเดนเห็นโจ ก็รู้ได้เลยว่าโจมีบางสิ่งที่มีพฤติกรรมแปลกๆ คล้ายกับเขาอยู่เหมือนกัน แต่เหมือนว่าโจไม่ได้ปิดบังพฤติกรรมพวกนี้เลย เขาค่อนข้างที่จะเปิดเผยสัญชาตญาณออกมาชัดเจน เมื่อเครเดนรับรู้ว่ายังมีคนบนโลกใบนี้ที่เหมือนเขา เครเดนพยายามถามเรื่องราวเกี่ยวกับบางสิ่ง ที่หลบซ่อนอยู่ในตัวเขาว่าสามารถควบคุมมันได้ไหม โจจึงตอบว่ายังมีกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมเหมือนกับเครเดนอีกมากมาย แต่ก่อนที่โจจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ เขาเน้นย้ำกับเครเดนว่าให้เครเดนเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ อย่าบอกใครว่าได้ยินข้อมูลที่เขากำลังจะพูดไปเนี่ยหลุดออกมาจากปากของเขา โจบอกว่าถ้าหากเครเดนอยากรู้ความจริง ให้เดินทางไปที่เมืองในชนบทที่ชื่อว่าลูพายริช ซึ่งคำว่าลูพายมีความหมายว่าคล้ายหมาป่า เครเดนขับรถมุ่งตรงไปที่เมืองในชนบทเล็กๆนั้น และเดินเข้าไปในบาร์เหล้าแห่งหนึ่ง เขาได้พบกับผู้คนในเมืองมากมายที่มีท่าทางที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ สายตาของทุกคนเมื่อเขาเดินก้าวเข้าไปในบาร์จับจ้องมาที่เครเดน ที่นั่นเขาได้เจอกับผู้ดูแลร้านที่เป็นผู้หญิง อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ทั้งสองสบตากัน เหมือนบรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด เครเดนเมื่อเขาจ้องเข้าไปที่ดวงตาของเธอก็พบว่าดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นประกายสีฟ้าเทา แต่ไม่ทันที่เขาจะได้รู้จักเธอหรือว่าชื่อ เครเดนก็โดนกลุ่มมีอิทธิพลแถวนั้นไล่ออกจากบาร์ไป แต่ระหว่างที่เขากำลังเดินทางออกไปจากเมืองนี้ เขาได้พบกับชายวัยกลางคนที่เข้ามาเสนองานให้กับเขา ชายวัยกลางคนนี้เขาชื่อว่าจอห์น จอห์นเสนองานให้เครเดนไปทำงานในไร่ของเขา โดยที่เครเดนไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวใดๆให้กับจอห์นฟังเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าจอห์นก็ไม่ได้อยากรู้ด้วย ในแต่ละวันเขาแค่อยากให้เครเดนทำงานในฟาร์มให้เสร็จเท่านั้น ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ เครเดนใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มในเมืองเล็กๆของชนบท หลังจากนี้ชีวิตของเขาไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ เนื่องจากกลายเป็นคนที่มีคดีติดตัว เขาเลือกที่จะไม่ให้ใครรู้ชื่อจริง แล้วโกหกว่าเขาชื่อแดนนี่ แต่เพื่อไม่ให้สับสนนะคะ เราจะเรียกชื่อเขาปกตินี่แหละว่าเครเดน หลังจากนั้นผ่านไปไม่นานในขณะที่เครเดนกำลังทำงานอยู่ เขาได้พบกับชายปริศนาคนหนึ่ง ที่เขาเคยเจอผู้ชายคนนี้ครั้งหนึ่งแล้วในบาร์ ซึ่งตั้งแต่ครั้งนั้นชายปริศนาก็มีท่าทางที่ไม่ค่อยเป็นมิตร และค่อนข้างที่จะคุกคามเคเดนด้วย ชายร่างใหญ่ปริศนานี้เขาชื่อว่าคอนเนอร์ และดูเหมือนว่าจอห์นก็รู้จักและค่อนข้างที่จะเกรงใจเขา จากการกระทำของจอห์นที่รับคนนอกเข้ามาเป็นคนงานในฟาร์ม ก็เลยทำให้คอนเนอร์เนี่ยสงสัยและอยากรู้เหตุผลที่แท้จริง ว่ารับเคเดนเข้ามาทำงานทำไม ส่วนจอห์นเองก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ เขาก็เลยอ้างว่าเครเดนเนี่ยเป็นหลานชายที่เขาไม่ได้เจอมานาน แม้ว่าคอนเนอร์จะไม่เชื่อในคำพูดของจอห์นร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรจอห์นมากและจากไป ในคืนต่อมาในระหว่างที่จอห์นภรรยาและเคเดนกำลังนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ ก็ได้มีข่าวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของเครเดน รายงานขึ้นมาพอดี เมื่อเครเดนเห็นแบบนั้นเขาก็เลยรีบปิดโทรทัศน์ ซึ่งการกระทำของเขาก็สร้างความสงสัยให้กับครอบครัวของจอห์นมากๆ ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เขาก็เลยแก้ต่างไปว่ากำลังจะหันมาบอกทั้งสองคนว่าจะไปบาร์สักพักหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วก็แค่ไม่อยากให้ครอบครัวของจอห์นเห็นข่าวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม ในขณะที่เครเดนกำลังเดินเข้าไปในบาร์ เขาได้พบกับคาร์เตอร์ที่ณตอนนี้เขาดูมีพิรุธและพยายามบอกความจริงอะไรบางอย่างกับเครเดน แต่เขาไม่ได้พูดมันออกมาทั้งหมด เขาแค่เตือนว่าให้เครเดนรีบออกไปจากเมืองนี้ไปให้เร็วที่สุด และอย่าหวนกลับมาที่รูไพริชมีอะไรแปลกประหลาดมากมายที่ปิดบังกายซ่อนเร้นอยู่ คาร์เตอร์ได้พูดถึงคอนเนอร์ชายปริศนาที่ก่อนหน้านี้เครเดนได้เจอเขาที่โรงนา คาร์เตอร์บอกว่าให้ระวังคอนเนอร์ไว้ให้ดี เพราะว่าคอนเนอร์มีอิทธิพลมากๆ แม้กระทั่งตำรวจยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้ แต่เครเดนก็ไม่ได้ฟังคำเตือนของคาร์เตอร์สักเท่าไหร่ แต่ในระหว่างที่ทั้งสองสนทนากันและหันกลับไปก็พบว่า คอนเนอร์แอบดูพวกเขาอยู่ห่างๆ เมื่อคาร์เตอร์ได้เห็นแบบนั้นก็เลยทำให้เขาหุบปากที่จะพูดถึงความลับที่ถูกปกปิดเอาไว้ของเมืองนี้ให้กับเครเดนฟัง เขารีบเดินหายไปและทิ้งท้ายไว้ว่าขอให้เครเดนรีบไปจากเมืองนี้ ซึ่งเครเดนก็ไม่ได้สนใจอะไรในตัวของคาร์เตอร์มาก เพราะสิ่งที่เขาสนใจจริงๆก็คือหญิงสาวที่เขาเจอในบาร์ตั้งแต่ครั้งแรก ที่จริงแล้วเธอมีชื่อว่าแองเจิล เธอเป็นเจ้าของบาร์หนึ่งเดียวในเมืองนี้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทั้งสองคนได้สบตากัน พวกเขาก็เริ่มมีความรู้สึกพิเศษต่อกันแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราควรสนใจ เพราะมันมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากกว่า หลังจากที่คาร์เตอร์พยายามเตือนเครเดนให้ออกไปจากเมืองนี้ เขาถูกกลุ่มของคอนเนอร์จับไป คอนเนอร์พยายามเค้นถามเขาหลายครั้งว่า ไปเล่าอะไรให้เครเดนฟัง แต่คาร์เตอร์ก็ได้แต่ตอบบ่ายเบี่ยงไม่ตรงประเด็น เมื่อเขาถามครั้งสุดท้ายว่า แน่ใจใช่ไหมว่าสิ่งที่ตอบมามันคือความจริง คาร์เตอร์ก็ตอบว่าใช่ หลังจากนั้นท่าทีของคอนเนอร์ก็เปลี่ยนไป เขาบอกกับพรรคพวกว่า วันนี้ถึงเวลาออกล่า คอนเนอร์ให้โอกาสคาร์เตอร์วิ่งไปเหมือนกับเหยื่อรายก่อนๆ พวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงร่างกายเป็นบางสิ่ง แล้ววิ่งไล่คาร์เตอร์ ในระหว่างที่เคเดนขับรถกลับลงนา เขาได้ยินเสียงโหยหวนด้วยความหวาดกลัวดังลั่นป่า เขาจึงออกตามหาต้นตอของเสียงนั้น จนไปพบกับแองเจิลที่เธอก็ออกมาดูเหมือนกัน เธอนำทางเครเดนไปหาต้นตอของเสียงโหยหวน ที่ณตอนนี้มันได้เงียบลง พวกเขาขึ้นไปบนเนินเขาจนได้พบกับกลุ่มคนที่มีรูปร่างกึ่งสุนัขกำลังลุมร่างของเหยื่ออยู่ ซึ่งแน่นอนเหยื่ออันโอชะนั้นก็คือคาร์เตอร์ แองเจิลยังเล่าต่ออีกว่าส่วนอมนุษย์ร่างหมาป่าตัวใหญ่สีดำนั่นก็คือร่างที่แท้จริงของคอนเนอร์ มันจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมคนในเมืองนี้หวาดกลัว ทำไมตำรวจถึงไม่กล้าเข้ามายุ่งย่ามในเมืองลูไพริช และจากเรื่องราวที่ผ่านมารูปแบบพฤติกรรมของมนุษย์หมาป่าคอนเนอร์ มันก็มีความคล้ายคลึงกับอาการแปลกๆที่เครเดนพยายามควบคุมมาโดยตลอด แองเจิลบอกว่าสิ่งที่คอนเนอร์เป็นก็เหมือนกับสิ่งที่อยู่ในตัวของเครเดน หลังจากที่กลับมาถึงที่บ้านเขาก็พบว่าสองตายายกำลังดูเหตุการณ์คดีฆาตกรรมของเขาเครเดนพูดไม่ออกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า เมื่อครั้งนี้ความจริงเกี่ยวกับอดีตของเขาถูกเปิดเผย แต่เรื่องนั้นมันไม่น่าประหลาดใจเท่ากับเรื่องที่จอห์นกำลังจะบอกเขาหลังจากนี้ แท้จริงแล้วเครเดนเป็นเด็กที่พ่อแม่ของเขารับมาอุปการะ ซึ่งเรื่องนี้เขาไม่เคยรู้เลยจนกระทั่งสำนักข่าวเนี่ยรายงานเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมและเล่าถึงประวัติ นั่นหมายความว่าเขาคือลูกที่เก็บมาเลี้ยง คำถาม และพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาคือใคร ความลับนี้ถูกเปิดเผยในห้องของจอห์นจอห์นแนะนำรูปผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมีศักดิ์เป็นหลานสาวที่เกิดจากพี่สาวของเขา เธอชื่อว่าลูซินดา ย้อนกลับไปตามตำนานโบราณของเมืองลูแพริส มีกลุ่มมนุษย์หมาป่าฝั่งตะวันออกฝูงแรกขึ้นเรือมา และลงหลักปักฐานอยู่ที่เมืองนี้ พวกเขาแต่งงานกับชนพื้นเมืองจนทำให้สายเลือดบริสุทธิ์เจือจาง ส่วนสายเลือดเก่าแก่บริสุทธิ์ก็เหลือกันน้อยมาก มีสองทางที่จะสามารถเป็นมนุษย์หมาป่าได้ คือหนึ่งถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์หมาป่าเลยหรืออีกทางโดนกัดจากมนุษย์หมาป่าสายเลือดบริสุทธิ์ แต่ผู้ที่ถูกกัดเมื่อกลายเป็นมนุษย์หมาป่าแล้ว จะมีสภาพที่อ่อนแอเมื่อเทียบกับมนุษย์หมาป่าสายเลือดเก่าแก่ ลูซินดาคือมนุษย์หมาป่าตัวเมียหนึ่งในตัวสุดท้าย ของกลุ่มสายเลือดโบราณที่แทบไม่หลงเหลือ ด้วยความงดงามของเธอ มันล่อตาล่อใจมนุษย์หมาป่าตัวผู้อย่างคอนเนอร์จอมสังหาร เขาหลงรักเธอ ในสายตาของเขาเธอเกิดมาเพื่อเขา จนในคืนหนึ่งคอนเนอร์แอบเข้าไปบังคับขืนใจเธอจนทำให้ลูซินดาตั้งท้อง หลังจากที่คอนเนอร์รู้เขาขู่จะฆ่าลูซินดากับลูกในท้องที่เขาให้กำเนิด เมื่อครอบครัวของลูซินดารู้พวกเขาก็เลยออกอุบายให้เธอแกล้งตายแล้วเลี้ยงดูเธอพร้อมกับลูกในครรภ์ไว้ในห้องใต้หลังคาปิดบังซ่อนเร้นเธอและลูกไม่ให้โลกใบนี้ร่วงรู้หลังจากนั้นเวลาผ่านไปเด็กชายมนุษย์หมาป่าสายเลือดบริสุทธิ์ถือกำเนิดเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเพื่อที่จะให้เด็กชายได้เติบโตต่อไปโดยไม่ถูกพ่อของตัวเองฆ่าซะก่อนครอบครัวของลูซินดาจึงเกลี้ยกล่อมให้เธอยกลูกที่เพิ่งคลอดออกมาให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงแม่หัวใจสลายเมื่อต้องถูกพรากลูกชายออกจากอกไป เธอเสียใจและไม่อาจยอมรับความจริงได้ ในเดือนกันยาปีนั้นเธอฆ่าตัวตาย หลังจากที่ข่าวการตายของลูซินดาแพร่สะพัดเมื่อคอนเนอร์จอมสังหารรู้เขาเริ่มบ้าคลั่งและเปลี่ยนชาวเมืองบางส่วนให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าและตั้งกลุ่มขึ้น ย้ายกลุ่มขึ้นไปอยู่บนหุบเขา กลุ่มมนุษย์หมาป่าเถื่อนของคอนเนอร์ฆ่าคนไม่เลือกหน้าพวกเขาเริ่มอยู่ในร่างของมนุษย์น้อยลงกระทั่งวิญญาณและจิตใจ ถูกสัญชาตญาณป่ากลืนกิน เมื่อเรื่องราวดำเนินไปคอนเนอร์เริ่มแก่ชราวันเวลาของเขาลดน้อยลงเขาจึงมีความคิดว่าอยากสืบทอดทายาทสักคนจากสายเลือดหมาป่าตัวเมียบริสุทธิ์และมนุษย์หมาป่าสาวที่เขาเลือกนั่นก็คือแองเจิล แท้จริงแล้วเธอคือมนุษย์หมาป่าตัวเมียเลือดโบราณหนึ่งในสองที่หลงเหลืออยู่ มันจึงทำให้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เครเดนเห็นดวงตาของเธอเปล่งประกายเป็นสีเทาด้วยความพิเศษในตัวเธอนี้ทำให้แองเจิลรู้ตั้งแต่ครั้งแรกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นของเครเดนด้วย เพราะจริงๆแล้วลูกชายที่ลูซินดาถูกพรากออกไปจากอกนั่นก็คือ เครเดนนั่นเอง นั่นหมายความว่าสิ่งพิเศษที่เขาไม่สามารถควบคุมมันได้นั่นก็คืออีกตัวตนอีกร่างหนึ่งที่อยู่ในรูปของมนุษย์หมาป่า เครเดนเป็นมนุษย์หมาป่าและยังเป็นลูกของคอนเนอร์จอมสังหารด้วยเมื่อลูซินดาเป็นมนุษย์หมาป่านั่นหมายความว่า จอห์นที่มีศักดิ์เป็นน้าของเธอก็ต้องเป็นมนุษย์หมาป่าด้วยมันจึงทำให้ในตอนที่เขาเห็นเครเดนตั้งแต่ครั้งแรกที่อยู่ในบาร์จอห์นจำหลานของตัวเองได้และเสนอโอกาสให้มาทำงานในฟาร์ม เพื่อที่จะให้อยู่ใกล้ชิดเขาและปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเครเดนจากพ่อผู้ให้กำเนิดอย่างคอนเนอร์ปัญหาเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อแองเจิลเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เธอต้องเข้าพิธีเพื่อเป็นเจ้าสาวให้กับคอนเนอร์จอมสังหารตามที่เธอเคยตกลงไว้ครั้งยังเด็ก เพราะถ้าหากเธอไม่ยอมให้กำเนิดลูกชายให้กับคอนเนอร์ เขาจะฆ่าคนที่เธอรักไม่ให้เหลือ แม้แองเจิลจะไม่ได้เลือกเส้นทางนี้อย่างเต็มใจแต่ก็ต้องทำไปเพื่อปกป้องคนที่เธอรักแองเจิลวาดฝันมาตลอดว่าสักวันหนึ่งเธอจะต้องออกไปจากเมืองต้องสาปอย่างลูไพริชเพื่อไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ตามวิถีของคนปกติทั่วไป ถ้าเธอให้กำเนิดลูกชายให้กับคอนเนอร์เขาจะยอมปล่อยตัวเธอไปและเธอก็จะทำตามความฝันใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าอยู่ในเมืองใหญ่ แองเจิลบอกกับเครเดนว่า ชีวิตของเธอก็มีชะตากรรมเลวร้ายไม่ต่างจากเขา พ่อของเธอเป็นพวกขี้เมาระดับแชมป์โลก ในคืนพระจันทร์เต็มดวงเขากลายร่าง ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ด้วยฤทธิ์สุรา พ่อเข้ามาขย่ำแม่ของเธอจนตาย ในเช้าวันนั้นหลังจากที่เขาได้สติ พ่อไม่รีรอที่จะเชือดคอตัวเองให้ตายตามแม่เธอไป และทิ้งลูกสาวสองคนไว้ให้เป็นกำพร้า นั่นก็คือเธอและน้องสาว เธอบอกกับเครเดนต่อว่าเขาดีเกินกว่าที่จะกลับมาเมืองต้องสาปนี้ ด้วยความที่ทั้งสองต้องตาต้องใจกันตั้งแต่ครั้งแรก ด้วยฤทธิ์ของเสน่หา แม้จะไม่ถึงช่วงฤดูติดสัตว์ สองมนุษย์หมาป่าก็สมสู่กันด้วยพิษรักใต้ชายคาโรงนา ในคืนนั้นเครเดนเข้าไปที่หุบเขาเพื่อที่จะทำข้อตกลงกับคอนเนอร์ เขาบอกเล่าความจริงว่าคือลูกชายของมนุษย์หมาป่าผู้ชั่วร้าย กับแม่ที่ถูกข่มขืน และอยากให้คอนเนอร์ปล่อยแองเจิลไป จากประโยคตรงนี้มันก็เลยทำให้อควาแมนยัวมาก คอนเนอร์สั่งให้ฝูงหมาป่าไล่ล่าเครเดน ส่วนเครเดนก็เข้าต่อสู้เต็มที่เพราะเขาเป็นพวกที่มีแนวคิดหนึ่งรุมสิบแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งเพราะเป็นสายเลือดบริสุทธิ์ แต่ก็ด้อยประสบการณ์ก็เลยเสียท่าให้กับพวกคอนเนอร์ และถูกไล่ต้อนจนถึงหน้าผา เขาไม่มีทางเลือกถ้าหากอยากรักษาชีวิตไว้ เขาต้องกระโดดลงไปจากหน้าผา ร่างของเคเดนตกลงมากระแทกกับกิ่งไม้อย่างจัง ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส หลังจากที่แองเจิลไปพบเขา เธอพาเครเดนมารักษาที่บ้านของจอห์น แต่มนุษย์หมาป่ามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าหากได้รับความบาดเจ็บ พวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาสัตวแพทย์ เพียงแค่กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า แล้ววิ่งไปเรื่อยๆด้วยสัญชาตญาณนั้น จะรักษาบาดแผลให้หายกลับมาเป็นปกติได้เอง หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์หฤโหดมา เครเดนรู้ดีว่ายังไงก็แล้วแต่พวกคอนเนอร์เนี่ยจะต้องมาตามไล่ล่าตัวเขาแน่นอน เขาก็เลยวางแผนเพื่อที่จะสร้างกับดักไว้รอบๆบ้านของจอห์น โดยใช้สารชีวภาพที่เกิดจากการหมักบ่มเอามาทำเป็นระเบิด ในระหว่างที่เคเดนกำลังวางกับดัก เขาได้ยินเสียงร้องของแองเจิล เคเดนรีบมุ่งตรงไปตามต้นเสียงนั้น และได้พบว่าแองเจิลตาจอนและยาย ถูกลักพาตัวไปโดยกลุ่มของคอนเนอร์จอมสังหาร พวกคอนเนอร์ทิ้งจดหมายเชิญชวนให้เขาไปร่วมงานผสมพันธุ์ระหว่างคอนเนอร์และแองเจิลที่หุบเขาในคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งมันก็คือคืนนี้ เมื่อคืนพระจันทร์เต็มดวงส่องสว่าง แองเจิลเข้าพิธีแต่งงานกับคอนเนอร์ เธอถูกจับมัดไว้เหมือนพิธีกรรมบูชายัญ เมื่อใกล้เวลาส่งตัวบ่าวสาวเข้าหอ เครเดนก็เข้ามาคัดค้านพิธีแต่งงานและกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า หาจังหวะเข้าไปปล่อยตัวแองเจิลให้หลุดจากพันธนาการ และหลอกล่อให้พวกของคอนเนอร์ตามเขาเข้าไปที่โรงนาในดงของกับดัก ส่วนแองเจิลก็กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าสาว และเอาชนะพวกของคอนเนอร์ได้ไม่ยาก เนื่องจากเธอเป็นสายเลือดบริสุทธิ์มีความแข็งแกร่งมากกว่า แองเจิลจึงมีโอกาสที่จะปล่อยตัวพวกของจอห์นที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้ออกมาได้ ส่วนจอห์นเขารีบตรงไปที่โรงนาเพื่อที่จะไปช่วยเครเดนจัดการกับพวกของคอนเนอร์ จอห์นยิงไปที่กับดักเพื่อจุดชนวนระเบิดจนสามารถตัดกำลังของคอนเนอร์ไปได้เกินครึ่ง ณตอนนี้คอนเนอร์ตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบ เขาเริ่มบ้าคลั่งมากกว่าเดิมและไล่ล่าตัวของเครเดนเพื่อล้างแค้น เคเดนหนีเข้าไปในโรงนาเพื่อที่จะล่อให้พวกของคอนเนอร์ที่เหลือตามเข้าไป เมื่อมีโอกาสจอห์นจึงระเบิดโรงนานั้นทิ้ง และสามารถจัดการกับคอนเนอร์และพรรคพวกลงได้ แม้ว่าพวกเขาจะวางแผนมาอย่างแยบยลแต่ก็ประมาณกำลังของคอนเนอร์ผิดไป คอนเนอร์สามารถรอดมาจากระเบิดของโรงนาได้ และเข้ามาขย้ำเคเดนทันที สองมนุษย์หมาป่าพ่อลูกเข้ามาขย้ำกัน พวกเขาหลงลืมความสัมพันธ์ที่ผูกติดมาทางสายเลือด ในจังหวะหนึ่งเครเดนบอกกับคอนเนอร์ว่า เป็นเพราะว่าคอนเนอร์นี่แหละที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้ ทั้งสองเข้าขย้ำกันอย่างไม่ลดละ ต่างฝ่ายต่างกัดต่างข่วนใช้กรงเล็บ แต่อาจจะเป็นเพราะร่างกายที่เริ่มแก่ชราของคอนเนอร์ จึงทำให้เขาเป็นฝ่ายเสียท่าให้กับลูกชาย ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้คอนเนอร์กลับคืนสภาพมนุษย์ เขาบอกกับเครเดนว่า แม้ว่าเขาจะทำชั่วทำเลวมามากมาย แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาไม่อาจทำได้นั่นก็คือ ทำร้ายคนที่เขารัก เขากับลูซินดาจริงๆแล้วมีใจให้กัน ทั้งสองตกลงปรงใจให้กับพิษเสน่หา นั่นหมายความว่าเขาไม่เคยขืนใจเธอเลย เพราะว่าคอนเนอร์รักเธอมาก แต่เป็นเพราะว่าทางฝ่ายของพ่อแม่ลูซินดาตั้งหากที่เป็นคนพรากเธอไป ตาทวดของเครเดนนั่นแหละที่เป็นคนขู่ฆ่าลูซินดา เพราะเขารู้ว่าเธอแอบไปมีความสัมพันธ์กับคอนเนอร์จนตั้งท้อง เพื่อรักษาชีวิตของคนรัก คอนเนอร์จึงยอมรับผิดและกลายเป็นปีศาจร้าย อย่างที่ครอบครัวของลูซินดายัดเยียดให้ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเขาเข้าใจมาตลอดว่าลูซินดาตายก่อนที่เธอจะคลอดลูกชายของเขา มันก็เลยทำให้เขาไม่เชื่อในครั้งแรกที่เครเดนไปบอกว่าเป็นลูกชายที่เขาเป็นคนให้กำเนิด แต่เรื่องราวยังไม่ถูกคลี่คลายร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมา ทั้งสองพ่อลูกหันกลับไปดูต้นตอเสียงนั้นก็พบว่ามันเป็นเสียงหัวเราะของมนุษย์หมาป่าตนหนึ่งที่แนะนำให้เครเดนเดินทางมาที่รูไพริช มนุษย์หมาป่าตนนั้นก็คือ ไวโจ เพราะแท้จริงแล้วจากเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ทำไมลูกชายที่สูญหายไปนานนับสิบปีถึงได้กลับมายังจุดกำเนิดเพื่อที่จะมาล้างแค้นพ่อตัวเอง นั่นเป็นเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในแผนการของไวโจ ไวโจคือพี่ชายของคาร์เตอร์ที่ถูกกลุ่มของคอนเนอร์ฉีกร่างและกลายเป็นอาหาร ถ้านับลำดับญาติจริงๆแล้วไวโจกับคาร์เตอร์คือญาติของเครเดน คาร์เตอร์คอยติดตามข่าวของเครเดนมาตลอด จนทำให้เขารู้ว่าเครเดนเนี่ยคือหลานชายที่สูญหายไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ไวโจที่ถูกคอนเนอร์เนรเทศออกจากเมือง ที่เป็นแบบนั้นน่ะเหตุมันมาจาก ถ้าคุณคิดว่าคอนเนอร์บ้าคลั่งแล้ว ไวโจนี้ยิ่งกว่า คอนเนอร์และพรรคพวกจึงต้องไล่เขาออกไปจากเมือง ไม่ให้หวนกลับมาที่นี่ ด้วยความแค้นไวโจก็เลยวางแผนทุกอย่างชี้นำเครเดนให้มาที่เมืองลูไพริช เพื่อให้ได้รู้ความจริงและล้างแค้นพ่อตัวเอง และเมื่อเป็นแบบนั้นก็เหมือนว่าไวโจจะได้ล้างแค้นคอนเนอร์แบบไม่ต้องออกแรง และที่เขาปรากฏตัวในครั้งนี้มาตรงช่วงเวลานี้เป็นเพราะว่าจากการต่อสู้ของทั้งสองพ่อลูกทำให้ทั้งสองเนี่ยหมดแรงทั้งคู่ ไม่อาจต่อกรกับหมาป่าที่พิกลพิการแบบเขาได้ แต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้น เหตุการณ์ฆาตกรรมพ่อแม่บุญธรรมของเครเดน ผู้ร้ายที่ก่อเหตุจริงๆนั่นก็คือไวโจ เพื่อสร้างสถานการณ์บีบบังคับให้เครเดนไร้สิ่งยึดเหนี่ยว เขาจะได้สามารถควบคุมเครเดนทำตามแผนได้ง่าย ส่วนคอนเนอร์เมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาใช้แรงเฮือกสุดท้าย เข้าโจมตีไวโจแต่ก็ไม่สำเร็จ ไวโจใช้กรงเล็บข่วนเข้าไปที่คอของคอนเนอร์ตายคาที่ ในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนแสงสว่างจะมืดลง คอนเนอร์ได้หันกลับมามองลูกชายตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหมดลมหายใจ ส่วนไวโจก็พยายามที่จะหนีเพราะเขาถูกจอนยิง เมื่อเครเดนเห็นแบบนั้นจึงไล่ตามไวโจ และหาโอกาสจุดชนวนกับดักระเบิด จนร่างของไวโจเละไม่เหลือชิ้นดี หลังจากเหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายลง ในวันต่อมาเครเดนและแองเจิลมาบอกลาตาจอน แม้ว่าจอนจะอยากให้หลานชายอยู่ที่นี่ เพราะในท้ายที่สุดแล้วเครเดนก็ได้เจอกับครอบครัวที่แท้จริง แต่เพื่อความฝันของคนที่เขารัก ความฝันของแองเจิล ที่เธออยากจะออกไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ หลีกหนีจากเมืองต้องสาปลูไพริช เขาก็เลยอยากจะเป็นคนพาเธอออกไปจากเมืองนี้ และทำตามความฝันอย่างที่เธอปรารถนา แต่ก่อนที่จะไป ตาจอนได้มอบแผนผังตระกูลหมาป่าสายพันธุ์บริสุทธิ์ให้ไว้กับเครเดน เขาบอกว่าในขณะที่เครเดนออกเดินทางไปเรื่อยๆ ถ้าหากเจอใครที่อยู่ในแผนภาพนี้ ก็แสดงว่าคนคนนั้นคือมนุษย์หมาป่าญาติของเขา ทั้งสองบอกลาตายาย บอกลาเมืองเล็กๆในชนบทที่ซ่อนเร้น และเดินทางมุ่งสู่ใจกลางมหานคร สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Wolf ในปี สองพันสิบสี่ หนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ดูเพลินๆดี แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีการเรียงลำดับญาติอยู่ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะคะ ในส่วนของเนื้อหาที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้เนี่ย เราได้เรียงลำดับของญาติเนี่ยถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้นะคะ จนมาถึงช่วงนี้เนี่ย ลองคอมเมนต์มาบอกดูนะคะ ว่ามีส่วนไหนหรือเปล่าที่ผิดไปสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นหนังที่ดูยากอะไรมาก แต่ก็อาจจะมีบางจุดนะคะ ที่เรางงกับความคิดของตัวละครในเรื่อง อย่างเช่นในส่วนของจอห์นเนี่ย ว่าทำไมจอห์นเนี่ยถึงไม่บอกความจริงตั้งแต่ทีแรก เพราะว่าเขาอาจจะรู้ความจริงเรื่องราวของลูซินดากับคอนเนอร์อยู่แล้ว แต่ก็เลือกที่จะโกหกหลานชายตัวเองต่อไป แล้วก็ในส่วนของความรู้สึกของคอนเนอร์ หลังจากที่เขารู้ว่าเครเดนเนี่ยเป็นลูกชายตัวเอง ทำไมถึงยังเลือกที่จะทำร้ายเครเดนอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่งงตรงส่วนไหนของเนื้อเรื่องที่เราเล่าไปแล้ว และอยากหาคำตอบของข้อสงสัย ลองกลับไปดูหนังเรื่องนี้ดูนะคะ กับหนังเรื่อง Wolf ในปี สองพันสิบสี่ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปเรา ขอบคุณมากค่ะ